สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดต ทุเรียนครับทุเรียนหลังบ้านครับเพื่อสิได้เปิดตาดอกนะพี่น้อง เปิดตาดอกแต่งกิ่งน้ำครับพี่น้อง แต่งกิ่ง จะสิแต่งกิ่งแต่งแขนงเปิดตาดอกครับพี่น้อง แต่งกิ่งไปแล้ว เปิดแขนง นี่ครับพี่น้องนี่คือแต่งกิ่งตัดกิ่งออก แต่งกิ่งตัดกิ่งออกครับพี่น้อง ตัวนี้ทุเรียนนี่เป็นดินเหนียวครับดินลูกรังดินถมทีเลยพี่น้อง ต้นนี้ก็ประมาณสามปีครับทุเรียนต้นนี้ครับสามปี ปีที่แรกมันเป็นโรคเลยพี่น้องเป็นการถูกครับ เป็นการถูกแล้วจะเบิ่งการถูกครับนี่พี่น้อง เป็นการถูกแล้วเขาตัดกิ่งออกมันมันล่ามนะพี่น้องมันล่ามมันก็ ตัดกิ่งออกทั้งนี้มันบ่มีกิ่งนี่พี่น้องแม่นเบิดนี่กิ่งเป็นการถูกครับพี่น้องการถูก การถูกเขาต้องตัดกิ่งออกมันเป็นหอดไสตัดหอดหันนะพี่น้อง นี่ก็คือแต่งกิ่งแขนงเพื่อสิได้เปิดตาดอกครับ ตอนนี้ก็ใส่ ปุ๋ยไปแล้วครับสะสมอาหารไปแล้วแปดยี่สี่ยี่สี่สะสมอาหาร ตั้งใบกับหลายรอบแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง นี่มันสิเริ่มบอกเป็นตาดอกเลยพี่น้อง นี่ ตรงนี้นี่ เป็นตาดอกแล้วพี่น้อง นี่ก็กั้นน้ำเลยพี่น้อง กั้นน้ำก็แต่งแต่งแต่ง กิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ้งนี่สาเหตุการถูกเป็นยังคือต้องตัด นี่ได้อพี่น้องนี่ ตัวนี้ เป็นการถูกเลยพี่น้องที่แรกเป็นการถูกกับตัดยอดหักมัน มันเป็นการถูกมันแห้งกับตัดยอดออกบานนี้ม้วนนี่ข้างๆนี่นี่มันมันเป็น ยอดออกมานี่มันเป็นยอดใหม่ครับ มันเป็นการถูกเขาต้องตัดออกครับตัดยอดเลยครับมันแห้งหอดใสตัดหอดหักเดี๋ยวเสียเบิ่งตัวอย่างครับ นี่ นี่ครับ นี่เป็นหอดนี่ตัดเลยครับพี่น้องตัด ตัดเพียบ่ให้มันลุกลามเป็นการถูกบานเขาก็รักษาใบใหม่มาก แต่ว่าเป็นการสูบรักษาโดนแห่งครับ เป็นประมาณ รักษาประมาณต้นนี่ประมาณหกเดือนครับนี่กำลังสิมียอดขึ้นมาเนี่ยนิดหน่อยครับนี่ ครับบางทีแหละครับ กำลังสิมียอดมาเลี้ยงใบเลี้ยงต้นครับ ทุเรียนเป็นการถูกนี่ทุเรียนมันสิบ่ใหญ่นะพี่น้อง มีใบกับบ่ใหญ่เพราะว่า มันบ่มีใบไปเลี้ยง ซึ่งการถูกแน่ล่าดำแน่ล่าดำนี่หมายความว่าล่าดำไตใบนะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเสียพี่น้องเป็นล่าดำไตใบ ถ้าเป็นการถูกปุ๊บมันสิมีล่าใบมันล่าดำมาเต็บไตใบมานำครับพี่น้อง นี่ ถ้าเป็นลักษณะนี่ การเจริญเติบโตของกิ่งสิบ่ไปครับเขาเอิ้นล่าดำใต้ใบครับนี่ ใบมันสีดำๆไต่คู่มันนี่นะพี่น้องนี่เบิ้ง ถ้าเป็นลักษณะนี่ มันก็สิมียาแก้อยู่แล้วครับตามร้านครับ เขาเอิ้นราดำใต้ใบ ต่อไปใบก็สิร่วงร่วงปุ๊บ ถ้าเรารักษายอดบ่ได้มันก็สิเป็นการถูก บานถ้าเรารักษายอดได้มันก็สิเป็นยอดใหม่ขึ้นมาแทนครับพี่น้องราดำมันก็สิมีใบใหม่มาเลี้ยงต้นนะพี่น้องมันสิใช้เวลาโดนนะครับห้าหกเดือนครับ นี่ล่ะคือสาเหตุการทูบ ถ้าพี่น้อง รักษาการทูบได้การฟื้นฟูต้นมันก็สิบ่ บ่บ่นานครับนี่มันนานแฮงครับหกเดือนเจ็ดเดือนยังฟื้นต้นได้ นี่ล่ะสาเหตุให้พี่น้องเบิ่งการทูบนี่ล่ะ นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องห้อยตามันนี่นี่แหละห้อยกิ่งเลยพี่น้องนี่เป็นการทูบเลยนี่ เขาตัดก่อนแล้วก็ป้ายยาหยังกันเชื้อรามันก็สิ แห้งใบเนื้อมันก็สิเริ่มโป่งห่มขึ้นมาเองครับพี่น้อง นี่ นี่ก็เริ่มแต่งกิ่งแต่งงาพี่น้องแต่งงาเพื่อ สิเปิดตาดอกนะครับปีนี้สิทดลองเบิ่งนะครับทุเรียนต้นนี่อยู่หลังบ้าน ทดลองเบิ่งทุเรียนสามปี เปิดตาดอก ว่า เป็นจังไดครับดินหินดินอันนี้ ที่แรกต้นนี่ การดูแลกับบ่ได้ดูแลเต็มที่ปานใดครับพี่น้อง เพราะว่า มันดูที่หลังบ้านปลูกไปสามปีกับทดลองปลูกเบิ่งว่าเป็นดินหินดินหินดินลูกรังถมที มันสิ ผลมันสิออกมาเป็นไงครับเปิดปลูกมามันก็ใหญ่ครับนี่ ก็เลยสิลองปีนี้สิทดลองเบิ่งเปิดตาดอกเบิ่งว่า มันเป็นดอกมันสิจับซำไหนทุเรียนมันต้นบ่ใหญ่อายุมันสามปีเป็นดิน หินดินลูกรังก็ดูแลกับมีปีนี่แหละครับเริ่มมา บำรุงแหน่ ส่วนมากก็บำรุงแต่อยู่สวน บำรุงมาบำรุงพร้อมต้นใหม่ๆต้นคู่ครับ ปีแรกกับบ่ปานใดครับ ปีที่แล้วมันเป็นการทูบมันบ่ฟื้นฟื้นฟูต้นนี่เป็นปีเลยครับพี่น้อง การที่เป็นการทูบใบโลนนี่ เป็นหยังทุเรียนเฮาอย่าบ่อยากให้เป็นการทูบรักษาเพียจักจั่นได้ถ้ามัน ถ้ามันเป็นแล้วถ้าเลยเข้าการทูบแล้วมันสิฟื้นฟื้นต้น ฟื้นฟูต้นเพื่อสิมา มีใบมีหยังมันใช้เวลาเป็นปีครับพี่น้องโดนแห้ง ครับนี่ล่ะ พี่น้องไปเบิ่ง ต้นนี้สองต้นนี้ก็เลย พยายามจะให้เพียรักษาเพียจักจั่นให้ได้นะพี่น้อง นี่ล่ะ รักษาเพียจักจั่นให้ได้ เนี่ยต้นนี้ก็ ในปีนึงครับพี่น้องนี่ก็รักษาเพียจักจั่นให้ได้ เพีย สิบ่ให้มันเป็นคือต้นมหันครับ พยายามฉีด รักษายอดให้ได้รักษาใบให้ได้เพียจักจั่นครับ ถ้ารักษาเพียจักจั่นได้มันก็สมบูรณ์ครับพี่น้อง ถ้าเรารักษาบ่ได้มันสิเป็นการถูกมันก็สิฟื้นต้นยากแล้วครับคือบางหันนี่แหละพี่ให้พี่น้องเบิ่งใช้เวลาโดนแน่ครับพี่น้อง ฟื้นต้นเวลา เป็นปีครับโดนแห้ง เป็นปี เป็นปีกว่าสิฟื้นใบได้นี่ตัวนี้มันได้ปีหนึ่งนะครับบาดนี้ก็บำรุงได้บาดพี่น้องบำรุงเลยบาดได้ปีหนึ่ง ที่มีปุ๋ยงามสูตรปุ๋ยงามอินทรีย์เคมีนี่แหละครับสลับกันครับ แล้วแต่พี่น้องถนัดสูตรใด ถ้าทุเรียนปีหนึ่งนี่บำรุงรถพี่น้องใส่เดือนละครั้ง อินทรีย์เดือนละครั้งก็ได้เคมีก็ได้คอยอ้อยไปครับทุกคนก็แล้วแต่ผู้ลงคนก็สิบห้ามืออ้อย ใส่บ่หลายนะครับพี่น้องแต่ใส่ดูให้มีกินเรื่อยๆนี่ก็สิใส่สูตร อินทรีย์ อินทรีย์เคมีแล้วก็สลับด้วยเราสูตรเสมอนะพี่น้องซอยกันไป เพราะว่าทุเรียนตัวนี้มันได้ปีหนึ่งแล้วกับบำรุงแล้วบาด ปีปีหนึ่งแล้วเบิดฝนนี่บานมันใหญ่เร็วเลยครับซัดเร็วเลยครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องกิ่ง ทุเรียนต้นนี้สองต้นนี่เป็นปลูกคูเป็นกิ่งกระโดนพี่น้องต้นละร้อยกว่าบาท กิ่งกระโดง เสียบสูงครับพี่น้องก็สิเคยเบิ่งอยู่คลิปนี้ ตั้งแต่เริ่มปลูกมาแล้วครับว่า มันแตกต่างซำใดครับมันได้ปีหนึ่ง กิ่งกระโดงเสียบสูงครับมันเริ่มใหญ่แล้ว ลงคนกับรุ่นนะครับพี่น้องต้นนี่ว่าบ่บ่รอดตายครับเป็นดินหินดินรังนี่แหละครับ มันมันบ่ตายครับมันอยู่ที่ความซุ่มของเฮาครับมันเป็นดินหินดินลูกรังมันอยู่ที่ความซุ่มของหดการที่ดูแล ทุเรียนเฮาความซุ่มมาเป็นหลักครับ นี่แหละ คือสองต้นครับ บางคือต้นนั้นสิเอาดอกเลยครับพี่น้องตัวนี้มันก็สิดิ นี่มันบางแดดครับสิเดเนื่องลงอยู่ครับ นี่มันเนื่องลง เนื่องลงมันแดดบ่ถึง แดดบ่ถึงเนื่องลงกะ เพื่อสิได้ให้แดดเข้าถึงใต้ท้องกิ่ง นี่ล่ะเทคนิค ถ้าทุเรียนนี่ถ้าให้เป็นดอกได้ต้องแดดให้เข้าถึงครับอากาศให้ปลอดโปร่งครับ ยามเฮากันน้ำมันก็สิได้แห้งเร็วครับพี่น้อง นี่กิ่งตัดออกเด้อพี่น้องนี่ตัดออกว่าหั่นนี่ครับ ตัดออกตัดออก ตัดออกเพื่อให้มันโปร่งๆให้มันแนมเห็นเฮาก็สิได้ดูแลง่ายครับกิ่งน้อยๆตัวใดมัน งอๆบิดๆเฮาก็แต่งออกครับเพื่อบ่ให้มันไปแย่งอาหารหา กิ่งไหนงามๆสมบูรณ์ไว้ ใกล้ท้องกิ่งเฮาก็ตัดออก เพื่อเฮาสิได้กิ่งเฮาสมบูรณ์ ดูแล รักษา ใบให้ได้การเลี้ยงผลหรือดอกออกมามันก็สิได้สมบูรณ์นะพี่น้องอากาศเข้าถึงแน่แดดเข้าถึงแน่มันก็สมบูรณ์ครับ ตัวนี้มันตัวนี้ก็คือสะสมอาหารก็ถือว่าพอเลยพี่น้อง ใส่ แปดยี่สี่ยี่สี่ไปสองครั้งครับ ก็ สะสมอาหารทางใบอีกสองสามครั้งครับใบเริ่มตันนะพี่น้องนี่ใบเริ่มตันเขาเอิ้น ใบเริ่มตันนี่ครับสองสูตรใบสองสูตร ใบสองสูตรสูตรที่สามต่อไป ถ้ามันเป็นไปได้มันออกพร้อมดอกครับ ใบสองสูตรครับว่า ใบสองสูตรนี่ มันสิเป็นจังไงครับพี่น้องใบสองสูตร มันสิเอาดอกแล้วมันสิอยู่บ่ หรือจังใดกับบ่อนหูครับ คือต้นนี่ก็สิเป็น ทดลองกับว่าใดครับสาธิตกับว่าใด เป็นทุเรียนแบบดินเหนียวแบบเป็น ทดลองกับว่าใดครับสาธิตว่า ทุเรียนต้นซ้ำนี่กิ่งซ้ำนี่มีหน่วยที่อยู่บ่นี่ครับ ดอกก็เริ่มออกแล้วครับตาดอก เราออกสิดอก เอาก็เปิดท้องใต้ท้องกิ่งทุกกิ่งนะพี่น้องเพื่อ ให้มันออกดอก ใกล้เคียงกัน เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิเอา มีหยังก็สิเอามาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเคล็ดลับที่ดีเคล็ดลับการแต่งกิ่งเคล็ดลับการ ดูแล หางปลาทูดูแลเพียจักจั่นก็สิเอามาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ตัวนี้ทุเรียนตัวนี้มันอยู่ข้างบ้านนะครับพี่น้องปลูกข้างบ้าน ปลูกข้างบ้าน รวมแล้วก็จะประมาณเก้าต้นสิบต้นนะครับปลูกมีต้นนี่ละใหญ่กว่าหมู่ครับสามปีปลูก หลังซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่สวนนะครับปลูกรุ่นหมู่ครับมาปลูกที่หลัง เป็นหยังคือปลูกร่องเบิงกับเป็นเป็นดินเหนียวดินลูกรังนะพี่น้องทดลองเบิงว่า ปลูกแล้วมันจะได้ผลบ่ ส่วนมากก็จะว่าดินลูกรังดินหินปลูกบ่ได้ มันอยู่ที่ความซุ่มของเฮากะ ว่า ถ้ามันเป็นดอกเป็นหน่วยมากมันสิเป็นจังไดครับรสชาติกะจังค่อย รอส้มต่อไปครับพี่น้องสำหรับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มีหยังเกษตรหามาพี่น้องเบิ่งเบิ่งดินทรายดินหยังแหน่ดินทุกดินครับ เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเสียประสบการณ์ ตัวนี้ก็เป็นดินดินลูกรังดินเหนียวครับดินก้นสาก็ว่าได้ เปิดนาดินก็มาถมทีนะพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ